ตัวผู้ขาน จุก นกเขา บินข้ามเขา เฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตีปีกพับพับพับ ผู้ขานรับจุกกูจุกเฮ็ดมือนะเฮ็ดมือไหนเลย เฮ็ดมือ เนี่ย เอ๊ะเฮ็ดหยังซั่น นี่เต้นพร้อมเออเก่งจังเลย ปีกปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ ขานรักจุกกูจุก ลูกเต้นบ่ะ อ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อิหยัง มันสิจบแล้วก็มาแม่บ่ะ อ่ะเพลงใหม่มาละ เธอเอ้ยกอไก่ตัวน่ะ